สวัสดีนะคะ เรามาพบกันในบทที่1นะคะ คอร์สฟรีของคลิป reels นะคะทุกคน ก็ให้ทุกคนมาที่ Facebook ของตัวเองนะคะ ตามนี้นะ ให้คุณกดเข้าไปเลย เสร็จแล้วให้คุณมาที่ไข่ปลา3จุดนี้นะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะคะ ท่านใดที่มีคำว่าเปิดโหมดมืออาชีพ แสดงว่าคุณโชคดีนะคะทุกคน ก็เปิดเลย กดเข้าไป แล้วก็ใส่ปุ่มเปิดค่ะทุกคน ใส่ปุ่มเปิดเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำตามวิธีการสร้างตัวนะคะ 1-3 ขั้นตอนใช่ไหม เพิ่มรูปโปรไฟล์นะคะ ถ้าคุณมีอยู่แล้วไม่ต้องเพิ่มนะคะ เพิ่มคำอธิบายตัวตนของคุณนะคะ หมายความว่าคุณเป็นครีเอเตอร์ด้านไหน ด้านเกษตร ด้านท่องเที่ยว ด้านนู่นนี่นั่น ขายบ้านขายรถนู่นนี่นั่น คุณใส่ลงไปเลยนะคะ เพิ่มหรือแก้ไขรูปภาพหน้าปกนะคะ ถ้าเกิดไม่มีนะคะ ก็ใส่เข้าไป ถ้าเกิดมีก็จะขึ้นว่าสมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเชื่อมต่อกับกลุ่มเป้าหมายนะคะ อันนี้สำคัญนะ เพิ่มลิงก์เว็บไซต์และลิงก์โซเชียลของคุณนะคะ อันนี้พี่นกเพิ่มลิงก์ Facebook นะคะ หรือลิงก์เพจ คุณมีคุณก็ไปก๊อปเอามา แล้วก็เอามาลงนะคะทุกคน มันมีวิธีการก๊อปลิงก์เพจอยู่นะคะ แล้วก็สร้างเนื้อหานะคะ คุณก็เพียงแค่กดเข้าไป แล้วสร้างเนื้อหาที่คุณต้องการที่จะทำนะคะ ให้เชื่อมต่อกับบุคคลที่จะมาติดต่อเรานะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะ เนี่ยคือสั้นๆในบทที่1ในการเปิดปุ่มเปิดสร้างรายได้นะคะ แล้วกรณีที่คุณเปิดสร้างรายได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนลงคลิปของคุณนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อในบทที่2นะคะ